สวัสดีนะคะท่านผู้ชม <laughs> เราก็มาตามต่อนะคะท่านผู้ชมอ่า สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม
โอ้ยเสียดายแล้วค่ะผู้ชมค่ะ
มีเข้ามีหลุดนะคะกายาวาให้กันนะคะท่านผู้ชมอ่ะตามต่อนะคะ
อ้าวอย่างนี้เราไม่ได้จับให้ไหมคะกันเล่านะคะต่ำเป็นว่าหาสองแล้วเข่านะคะ
เอาบินเก่าแล้ววิเศษละเมียมาไหม
ที่บินเก่าเล่าเนี่ย
มันก็เข้าตั้งแต่เลขอันไหนเกาะ
เอาท่านผู้ชม
อ๋อไม่กวด
จะเอาให้ดูนะคะเนี่ย
เข้าแต่เลขบินเพิ่นเนาะ
ล่างจับดินนะเนี่ย
เราบริจับหาสองบ่เอามาให้เบิ่งนะ
เออแล้วบริจับให้เบิ่งเนี้ยหาสี่หาสี่สอง
อัน เอาผิดแต้มนึงเกือบเข้าโตดเนาะ
เออเนาะอุ้ยน่าเสียดายมากอ่ะแอดเขียวเอาไปดูอ่ะยายเอาไปดูนะคะท่านผู้ชมค่ะเสียดายมาก
โอ้ยนี่นะคะท่านผู้ชมเสียดายครั้งนะคะท่านผู้ชมเกือบเข้าสามตัวเพิ่นว่าเข้าแต่ตรงนี้ก็ตรงนี้เนาะนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ อืม
เอาก็เอาไม้นะคะอันเก่าเขาก็เอาทิ้งไปนะคะท่านผู้ชมธรรมดาเนาะ
อืม อ่ะตามต่อนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวขยับก่อนนะคะขยับกล้องก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นี่นะ
อ่ะกล้องกันนี้นิดนึงนะคะขยับไม่ก่อนอ่ะ
เด่นอย่างเนาะบัดนี้ของเพิ่นมีน้ำเพิ่นบ่เนาะบัดนี้
โอ้ยให้มีน้ำเพิ่นเด้ออันใดก็ได้
นะคะท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็
อาเซียนเพิ่นก็ปวดอกปวดใจเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้คือเก่านะคะมีเขามีหลุดเนาะนะคะท่านผู้ชมของเพิ่นก็บ่ถืออ่าเลขวินเพิ่นเข้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เราไปวิเคราะห์ใส่กันเนาะ
อืมไปวิเคราะห์ก็เลขอ่า
หามาแล้ว
แนวทางนะคะท่านผู้ชมหาก็คือบ่มีหมู่นี่
ห้าเจ็ด
อันใดก็ได้นะคะ
ห้าแปดเอาอุ้ยแปดนี่เลยเอ็ดเรคือไทยถูกแต่ท่านผู้ชมค่ะ
เอา
สิขายเกือบสื่ออยู่ค่ะท่านผู้ชม
เด่นเด่นเจ็ดรองแปดเนาะนะคะท่านผู้ชมอ่ะ
อืมนั่น อ่ะท่านผู้ชมค่ะ
เลขยังเรากับบ่ถือเราก็ปวดใจคือกันกับ
ดูไปน้ำกัน
<laughs>
อืม เอาไม่เอาไม่นะคะแอด
เอามาแล้วก็เป็นยังนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม สู่เด้อท่านผู้ชมค่ะ อยู่ในสายเลือดนะคะตัวเลข
อืมอืมยังมากอหัวข่อยหัน เอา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 
ตะปู
ห้าหกสองเนาะนะคะ
เด่นหาลองแปดนะคะหลักๆเลยห้าเจ็ดห้าแปด แปดเจ็ดแปดแปดนะคะเบิ้งตัวเลขจับวินเพิ่นนำเด้อ
ให้กำลังใจเซียนเพิ่นคือเก่านะคะเพราะว่าเขามีหลุดเนาะนะคะท่านผู้ชมเอ้า
มาให้กำลังใจเพิ่นเด้
อันนี้ วันนี้ก็เป็นมันเริ่มใหม่นะคะทั้งสองอย่าง
อ สังเกตว่า ตัวเลขเสี้ยนส้นกันืเด้
อ มหกเจ็ดนะคะ
อ่าของคุณยายกับส้นของแอดเร่กับส้นนะคะ
แปดหกสอง
แปดห้านะคะกับห้าหก
เอาเลขคนคือว่ามีหกกับหมู่ตอนนี้ตุนกว่าแท้
แปดห้ากับห้าหกนี่ เลขฝันนำเด้
อืม
อืม อ่ะรอติดตามรอลุ้น
เอาบาทนี่
โอ้ยมาหมักแห้งเถอะเนาะ ว่าสิขายเกือบสื่ออยู่แอดเขียว
อืม อืม ขายยังก็ขายหันมัก ขายไก่ก็สิเบิดอะ เสียนเพิ่นก็หัวคือกันแต่เพิ่นฟังเฮาฮู้เรื่องบ่ล่ะอี
เด็กเขียวจะมาเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องเพิ่นละหัวแกแกแก
ฟังบ่รู้เรื่องดอก
อืมอย่าบอกปืนเพิ่นเด้อ นล่วง
เอ้ห้าเจ็ดแปดแปดโอ้เลขจะสิบ่เบิ่นก็บ่จักนะงวดนี้
อืม เด้อท่านผู้ชมค่ะ
ผู้ใดก็สิเฮ็ดอีหยัง
รุงใบ จัดเต็มแปดห้า
ก็สิไปดำหน้านะคะท่านผู้ชมก็เด้อลงคลิปสายจักหน่อย
ช่วงนี้มันหนาฝนนำเนาะ
<laughs> แอดมินก็ได้ อืมนะคะท่านผู้ชม
ฝนกระตกบ่เศร้านะคะท่านผู้ชมค่ะ
เอาอันเพิ่นที่จังได๋ทีนี้เอาอันถามเพิ่นกันนะอันแม่ เออ
เอาเบื้องหน้าเบื้องตาอันอันอัน
อันเพิ่นว่าอันเลขอันเอียงก็อันอันแม่
เพิ่นซะก่อน
เพิ่นว่ามันเอามาอ่อนเอียงก็เพิ่นว่าเลขอัน สูตร เพิ่นเอาสูตรมาให้เบิ่งแต่ว่าก็เบิ่งนำเพิ่นบ่ค่อยเข้าใจปานใดนะคะท่านผู้ชมเพิ่นให้เอาเพิ่นสอนสูตรให้ก็บ่
นี่ อ่ะ
มันหลายบวกปวดแอดมินจำบ่ได้เนาะนะคะท่านผู้ชม
ทายกับปิ่นกับหัวก็ขอโทษขออภัยในจักหน่อยเด้อท่านผู้ชมค่ะเอาเพิ่นเขียนให้เร็วเร็วมื้อนี้
เออเออเอาปากกามาได้ไหม
มื้อนี้เพิ่นเขียนให้เร็วเร็ว
เออ
อธิบายให้เพิ่นฟังนะ
นะอธิบายให้ท่านผู้ชมเพิ่นฟังกันนะเพิ่นจักสิฟัง เฮาก็บ่รู้อ่ะนี่นะ ห้าเจ็ดห้าแปดนะคะท่านผู้ชมนี่นะตามเพิ่นสี่เนาะ นี่บ่แปดแปดนี่บ่เออผมยกปู่ไว้ละหวดนี่ มันใจคือเก่าเด้เราก็ได้นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืม ยิ้ม
ขอบคุณขอบคุณเซียนใบนะคะท่านผู้ชมเลขก็บ่ถือดอกเราก็ได้ <laughs> ห้าหกเนาะโอ้นะคะ นี่บ่ เออคือบ่วงกลุ่มตัวนี้นี่สิบ่
เมื่อเราเห็นกระเกียงกูแตกอยู่บ่ อื้อคนยังดอก
อืมแปดห้าห้าหก
โอ้ยท่านผู้ชมค่ะโอ้ยถ้าออกสองตัวนี่คือทอด แอดเด้
หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมนี่เห็นบอกเป็นจังใดบัดนี่
อ ขอค่าเกือบเนื้อ
วินหาโอ้เพิ่นเฮ็ดเชื่อมโยงออกมาใส่กัน เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วนะแม่นั่น
อืม อ่ะ
เนาะแล้วให้แนวทางเข้ามาไว้เขาก็
ผู้ใดมักหาก็ระวังหาหาไม่ได้เพิ่นเชื่อมโยงมาใส่กันจังซี่อ่าระวังน้ำเนาะ
อืม
อ่า
สำหรับเลขวินเพิ่นก็
อ่า
ก็สำคัญเด้อท่านผู้ชมหกสองเพิ่นจับบ่แม่นี่
อืม อันนี้หกสองเพิ่นอยู่ข้างล่างเพิ่นดี
นี่ เพิ่นมีบ่โอ้อยู่ตะลุม
เพิ่นดีอยู่ตารางอ่า
โอ้เพิ่นว่า โอ้เพิ่นว่ามันน่าจะมาเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม
อืม
จังซี่บ่
โอ้ยมักแห้งเถอะเนาะ
ก็คือว่าแล้วเนาะท่านผู้ชมเฮาก็ เอาของเซียนเพิ่นแต่ละ
อืม
เพิ่นว่ายังอีกบัดนี้ กลุ่ม
มันจะบ่กินข้าวแรง
มันก็สิกลุ่มเมื่อนตัวเนาะคือซุมเฮาอย่างที่ดันว่าถือเลขเนาะว่าก็ได้นะท่านผู้ชม
ที่ตามมาลงให้
อ่าเฮาก็เข้าเลยนะคะท่านผู้ชมเด่นหาร่องแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนาของเซียนใบนะคะมั่นใจคือเก่านะคะท่านผู้ชม กระท่อมทำใจนะคะ มองนี่นะคะ <laughs> เออโอ้เด่นสุดๆหาเจ็ดเนาะนะคะท่านผู้ชม ห้าแปดแปดเจ็ดแปดแปดหกแปดห้านะคะ สองเจ็ดห้า ห้าหกสองนะคะท่านผู้ชมหกแปด สองเจ็ดห้าหกเด่นสุดๆแต่เกิดท่านผู้ชมมา แต่บางคนว่าเลขเพิ่นคือหลายตัวเห็นนะจับวินเลยนะคะท่านผู้ชมแนะนำนะคะเพราะว่า เลขเพิ่นก็คันเขาเขาวินเขาก็จับเอาในวินเลยเนาะท่านผู้ชมคันบ่ชื่นชอบที่เพิ่นนั่น
อืม
ที่เพิ่นกาให้เขียนให้ว่ามันหลายตัวนี่สิไหมประมาณนี้เนาะนะคะ นี่บอก ได้เลยล่ะเออเออ เอาอันเก็บไป
ระวังเด้อออกออกออกไล่หลังเด้อนี่นี่แปดห้าเพิ่นเห็นบ่
แม่นบ่ อืมอันเก่าเพิ่นบ่แม่
แปดห้าเอออันเก่าเพิ่นนั่นเอ้าห้าอยากให้ท่านผู้ชมดู
อืมอันท่านผู้ชมเบิ่งอันเก่าเพิ่นบ่ที่จังไดอันเก่าอันใหม่
เออ แม่นเพราะว่าเพิ่นเพราะว่าเลข
เก่าไปใหม่มา อ
เลขเพิ่นนั่นมักแบบว่าไล่
ืมเออเออแม่นแม่นแม่นแต่เก่าเนาะนะคะท่านผู้ชมจังซี่ประมาณนี้เด้
เออ แม่นแต่ว่าบัดที่นี่ห้าแปดแปดห้าเพิ่นมาชนกับอันเก่านี่เด้แอดนี่
อืม
อืม อืม
นี่บ่
ระวังนะ อืม
นะคะท่านผู้ชมนะคะ
อ่ะ
เราก็ไปเป็นแนวทางไว้นี่
เพื่อให้เพิ่นเบิ่งอ่ะ
นี่บ่ท่านผู้ชมนี่อันเดอันเก่าเพิ่นแต่เก่าเลข
อันนี้อันเก่าเพิ่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ส่วนมากของเซียนใบ้จะไล่หลังก็มีเนาะ
แม่น
ประมาณนี้ไล่หลังตลอดนะคะท่านผู้ชม
เออเฮาเฮาก็เอามาให้ดู
เอามาให้ดูก่อนเนาะนะคะนี่งวดเก่าเพิ่นนะคะท่านผู้ชมเฮาก็
เออ เพราะว่าอืม อันนี้เป็นงวดเก่า
งวดเก่าแนวทางของเพิ่นเนาะ
นี่งวดเก่า เออเพราะว่าเห็นว่า
บางครั้งก็ อืม
มีห้าแปดอันก็เลยเอามาให้เบิ่งน่ะนะ เพื่อละไล่หลังเนาะ
โอ้แต่เก่าเลขเพิ่นไล่หลังตลอดเนาะ
เออ
เฮาเอามาเฮาเอามาย้อนเบิ่งแต่เก่า
เพราะว่า อืมมาย้อนดู
อืมแปดห้าเพิ่นชอบ
อืม
สุดๆเพิ่นว่านะคะท่านผู้ชม
แม่น
แปดห้าชอบสุดๆเนาะเด่น แต่ว่าเด่นหาร่องแปดนี่ตัวดินของเพิ่น
อืม อ่ะอันเลขในตารางเพิ่นก็เนาะ เพื่อไผอยากจับเองสิแหม
อืมคันว่าหลายตัวจังซี่เนาะท่านผู้ชมนะคะก็จับห้าเจ็ดก็ได้มีบ่ห้าเจ็ดนั่น
เออ
เขาก็จับเอาห้าเจ็ดห้าแปดหกห้าประมาณนี้นะคะคันบ่ชื่ออันว่าหลาย
อืม อืม นี่เด้นี่เด้หาเจ็ดเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นจับให้บ่ซื้อตัวนี่แหละเธอนั่นอยู่ในหั่นเอาหกเจ็ดเพิ่นคือมีสองครั้ง
เออเนาะนี่ ใส่
โอ้หกเจ็ดแปดห้าเลขสี่ตัวเพิ่น
เออเลขสี่ตัว
โอ้ถึงหมายถึงว่านี่ตารางเพิ่นน่ะเพิ่นจับออกมาสู่ตัวเนาะ
ค่ะคุณยาย
นี่ประมาณนี้นะคะแปดแปดเนาะนะคะคุณผู้ชม คันเบิ้ลก็สิเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดแปดไปสุดตัวนะคะ นะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ขอมีโชคมีลาภคือเก่านะคะท่านผู้ชม เงินเต็มกระเป๋าอ่ำต่ำคือเก่านะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะเอื้อยเขียว Channel นะคะท่านผู้ชมฝากช่องของเอื้อยเขียว Channel นะคะท่านผู้ชมช่อง หวยรัฐบาลไทยนำเด้อนะคะท่านผู้ชม เข้าทุก
ฝากช่อง น้ำเนี่ย
สำนักเลย นะ
อืม ฝากช่องแอดเร่นะไหม
ทำไม
ฝากช่องแอดเร่นำเด้อท่านผู้ชมค่ะมีเร่แฟมิลี่เป็นหวยไทยนะคะ เล่ฮานอยนำเนาะแล้วก็เล่พารวยนะคะหวยลาวนะคะยังยังนะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้สูตรคุณยาย อ่ามาแยกสูตรให้เนาะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณยายสรุปอีกที่หนึ่ง
อืม
อ่า
นี่ละ
สูตรหางหมานะคะเพิ่นเขา
ตอนนี้เขาก็เอาไปหวยลาวไปสักก่อนเนาะนะคะเอาหวยไทยค่อยว่ากัน
อืม
นะคะท่านผู้ชมตั้งหลักก่อน
อืม เออ ค่ะท่านผู้ชมค่ะเขาฝากติดตามเนาะเมื่อกี้นี่ก็เข้าเนาะแอดเขียว
นะคะ อ่า เราก็จะไปตามหาเลขเด็ดสูตรเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมมาฝากชื่นชมท่านผู้ชมนะคะ ที่เขามารับชมนะคะ
อืม
เนาะนะคะท่านผู้ชมส่วนตัวเลข อ่ะทิ้งท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภสุขุสุขคนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะท่านผู้ชมค่ะเนาะก็ขอฝากช่องเป็นกำลัง